สนุกคิดคณิตศาสตร์เรื่องแบบรูปของทศนิยม เด็กๆ รู้จักแบบรูปของจำนวนนับมาแล้ว แล้วทศนิยมล่ะ จะมีแบบรูปหรือไม่ ติดตามได้ในสนุกคิดคณิตศาสตร์
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้ครูมีคำถามเด็กๆจะรู้จักไหมว่าการที่เด็กๆเห็นโจทย์คณิตศาสตร์ที่เป็นจำนวนนะเป็นชุดของจำนวนเรียงกันมาเป็นชุดเลยแล้วเวลาเรียงมาเนี่ยมันจะเป็นระบบใดระบบหนึ่งนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นหรืออาจจะลดลงทีละเท่าๆกันก็ได้ เขาเรียกชุดของ จำนวนเหล่านั้นว่าอะไรครับ
แบบรูปค่ะ
แบบรูปนะก็คือแบบรูปของจำนวนทีนี้เดี๋ยวเด็กๆมาดูสิครับว่าแบบรูปของจำนวนที่ครูนำมาให้เด็กๆดูเนี่ยนักเรียนจะหาจำนวนที่มันหายไปได้ไหมมาดูซิ จำนวนที่จะต้องเติมในรูปสี่เหลี่ยมเนี้ย
20
ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ20แล้วตรงนี้ล่ะครับ26ตรงนี้นะครับ มันเติมเป็นจำนวนเหล่านี้ได้ยังไงครับ
เพิ่มทีละ
เพิ่มขึ้นทีละ3เอาละทีนี้เรามาดูสิครับว่าเริ่มตั้งแต่จำนวนแรกเห็นไหมครับเวลาพิจารณาเราต้องพิจารณาจำนวนที่1นะครับและกับจำนวนที่2ก่อนเมื่อเพิ่มขึ้นทีละ3ใช่ไหมครับเราก็ บวกไปอีก3นะครับก็จะเป็น11บวกอีก3เป็น
14
14บวกอีก
17
3เป็น17นะครับพอเราเห็นระบบการเพิ่มที่ขึ้นทีละ3เพราะฉะนั้นจำนวนที่ต้องเติมในรูปสี่เหลี่ยมนี้ก็ต้องบวกอีก3นะครับ
20
ก็เป็น20จำนวนถัดไป23
26
26แล้วก็
29
29นะครับทีนี้ดูโจทย์ข้อต่อไปสิข้อนี้
-5
ลบ5ลบด้วย5ใช่ไหมครับ หรือลดลงทีละ5นะครับเรามาดูความสัมพันธ์ของมันนะครับของจำนวนที่1เห็นไหมครับลบด้วย5ก็จะเป็น
ทีละ5 47
47 47ลบด้วย5จะเป็นอะไรครับ
42
42พอ 42 ลบด้วย 5
5เหลือ 37
ก็เป็น 37 งั้น 37 ลบด้วย 5
32
32 แล้วจำนวนถัดไปแล้วครับ
25
ลบด้วย 5 ก็จะเป็น
27
27 และลบด้วย 5
22
ก็จะเป็น 22ทีนี้ดูรูปต่อไป อันนี้แล้วครับ ชุดนี้
1 2 4คูณนะไม่ใช่คูณ
คูณด้วยอะไรครับ
คูณด้วย2
คูณด้วย2
3 4 4 8
ไหนใครว่าคูณด้วย2ยกมือ ลองตรวจสอบดูซิใช่ไหม1
คูณ
คูณ2ได้2 2คูณ
2ได้4
4คูณ2ได้
8 8คูณ2ได้16
เพราะนั้น16คูณด้วย2
32
32
32
32คูณ
ต่อไป32
64
ได้เท่าไหร่ครับ64โอ้เก่งจังเลยครับต่อไป
128
128โอ้โหเยี่ยมมากเลย นะครับทีนี้เรามาดูชุดนี้สิอ้าว ชุดนี้ไม่ใช่จำนวนนับแล้วเป็นทศนิยม
เพิ่มทีละ2
เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะครับ
2
จริงเหรอครับ 0.2 เพิ่มขึ้นทีละ 0.2 เพิ่มขึ้นก็คือบวกด้วย 0.2 นะครับก็จะเป็น 1.3 1.3 บวกอีก 0.2 เป็น 1.5 บวกอีก 0.2 เป็น 1.7 และบวกอีก 0.2 เป็น 1.9 ต่อไป
2.1
เป็น 2.1 ต่อไป
2.3
โอ้โหเก่งมากเลยครับ 2.3 ดูชุดต่อไปสิ ชุดนี้อ่ะ 0.
0.03
0. ลดลงทีละ 0.03 เพราะนั้นลบด้วย 0.03 นะครับก็จะได้เป็น 9.95 และลดลงอีก 0.03 ก็จะเป็น 9.92 นะครับแล้ว 9.92 ลบด้วย 0.03 จะได้เท่าไหร่ครับ
9.89
9. ถูกต้องเก่งมากเลยครับอ้าวต่อไป 9.89 ลบด้วย 0.03 ก็จะเป็น 9.86 นะครับ 9.86 ลบด้วย 0.03 เท่าไหร่ครับโอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ 9.83 ขอปรบมือให้เด็กๆนะครับโอ้เก่งมากเลยครับอ้าว เมื่อเก่งเช่นนี้เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปเลยนะครับ 0.03 แล้วก็เป็น 0.06 เป็น 0.12 แล้วเป็น 0.14
คูณ
คูณด้วยจำนวนใดครับ
2
คูณด้วย2เก่งมากเลยครับ 0.03 คูณด้วย 2 ก็จะเป็น
0.06
0.06 0.06 คูณด้วย 2 ก็จะเป็น
0.2
0.12 0.12 คูณด้วย 2 ก็จะเป็น
0.24
0.24 แล้ว 0.24 คูณด้วย 2
0.48
0.48
ถูกไหม ถูกต้อง 0.48 แล้ว 0.48 คูณด้วย 2 ได้อะไรครับ
0.96 ครับ
เก่งมากเลย 0.96 นะครับเพราะฉะนั้น จำนวนหรือชุดของจำนวนที่กำหนดมาให้เวลาที่เด็กๆพิจารณาต้องพิจารณาความสัมพันธ์ของจำนวนที่ 1 และจำนวนที่ 2 จำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 จำนวนที่ 3 กับจำนวนที่ 4 นะครับแล้วเราเห็นว่ามันสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันหรือลดลงทีละเท่าๆกันหรืออาจจะคูณด้วยจำนวนที่เท่าๆกัน ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ลองดูซิว่า เราจะสรุปว่ายังไงครับ
แบบรูปของทศนิยมเป็นชุดของทศนิยมที่มีความสัมพันธ์กันอย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างใดอย่างหนึ่งมีสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างครับเพิ่มขึ้น
ทีละเท่า
ทีละเท่าๆกัน
ลดลง
ลดลงทีละเท่าๆกันหรือคูณด้วย จำนวนที่
เท่า
เท่ากันเก่งแล้วใช่ไหม ครูมีชุดของจำนวนให้กลุ่มละ1ชุด นะครับเอา ปากกาไว้นะปากกาเขียนนะครับ เสร็จหมดทุกกลุ่มแล้วใช่ไหมครับเอาละ
2 และ 4
เดี๋ยวแต่ละกลุ่มจะต้องส่งตัวแทนออกมา
0
นำเสนอนะครับแล้วต้องบอกความสัมพันธ์ด้วยว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าไหร่นะครับหรือคูณด้วยจำนวนใด
1
อ้าว
0
เอากลุ่มนี้มาก่อนเอาสองใบเลยแหละครับ อธิบายเลยครับ
อันนี้ 0.3 ครับ อันนี้เอามาคูณครับ
คูณด้วยอะไรนะครับคูณด้วย2นะครับ
คูณด้วย 2ครับ ได้ 0.6 0.6 ก็คูณ2เป็น 0 1.2 ครับ
ครับ
แล้วก็คูณ2อีกก็กลายเป็น 2.4 ครับ
ถูกต้อง
แล้ว 2.4 ก็คูณ2เป็น 4.8 ครับ
ครับ
แล้ว 4.8 คูณ2ได้ 9.6 ครับ
ถูกไหมครับต่อไปจำนวนต่อไปดูให้ดีๆนะ 9.6 แล้วอาจจะคูณด้วย2คูณด้วย2ได้เท่าไหร่ครับ
19.2 ครับ
ถูกไหมครับ ถูกต้องต่อไป 19.2 คูณต่อไป
คูณ2ได้ 38.4 ครับ
ปรบมือให้อาร์ตหน่อยครับถูกต้องเลยนะครับกลุ่มนี้กลุ่มที่1ก็ถูกต้องไปแล้วต่อไปอีกข้อหนึ่งของกลุ่มหนึ่งนี้ เชี่ยวชาญมากเลยขอทำ2โจทย์นะครูเหลืออยู่โจทย์หนึ่งก็อาสาทำอีกโจทย์หนึ่งอ้าวอธิบายดิครับ
อันนี้ 5.4 มาลบ 0.5 ครับได้ 4.9
ครับ
4.9 ลบ 0.5 ได้ 4.4 ครับ 4.4 ลบ 0.5 ได้ 3.9 ครับ
ครับ
3.9 ลบ 0.5 ได้ 3.4 ครับ
ครับ
3.4 ลบ 0.5 ได้ 2.9 ครับ
แล้วก็
2.9 ลบ 0.5 ได้ 2.4 ครับ
แสดงว่าลดลงทีละ
0.5
0.5 ถูกต้องไหม ถูกต้องปรบมือให้อาร์ตหน่อยครับข้อต่อไปมากลุ่ม2มาเลยครับ
เพิ่มขึ้นทีละ 0.50 ค่ะ 4.05 บวก 0.50 เท่ากับ 4.55 4.55 บวก 0.50 เท่ากับ 5.05 5.05 บวก 0.50 เท่ากับ
ครับ
5.55 5.55 บวก 0.50 เท่ากับ 6.05 6.05 บวก
ถูกต้องครับ
0.50 เท่ากับ 6.55 6.55 บวก 0.50 เท่ากับ 7.05 ค่ะ
ถูกต้องไหมครับถูกต้องเก่งมากเลยครับเก่งมากเลยอ้าวมากลุ่มที่3มาเลยครับ
20.4 ลบด้วย 0.4 เท่ากับ 20.0 20.0 ลบด้วย 0.4 เท่ากับ 19.6 19.6 ลบด้วย 0.4 เท่ากับ 19.2 19.2 ลบด้วย 0.4 เท่ากับ 18.8 18.8 ลบด้วย 0.4 เท่ากับ 18.4 18.4 ลบด้วย 0.4 เท่ากับ 18.0 ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
ถูกต้องเก่งมากปรบมือให้อ่างเปาหน่อยครับ ตอนนี้ เราลองมาสร้าง แบบรูปของทศนิยมด้วยฝีมือของพวกเรานะครับเดี๋ยวหยิบกระดานไว้บอร์ดขึ้นมาแค่แผ่นเดียวในกิจกรรมนี้นะครับครูจะให้เด็กๆเลือกจำนวน ไปเพียงแค่กลุ่มละ1จำนวนนะครับ นะและ แค่1จำนวน ตอนนี้เอาแบบไหนนะครับ อันนี้เพิ่มเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้กลุ่มนี้ตกลง ให้เขาเอาทำอะไรครับ ให้ทำเพิ่มขึ้นนะครับเอาเพิ่มขึ้น เอาเพิ่มขึ้น กลุ่มนี้ก็ต้อง ลดลงใช่ไหมครับลดลงอ้าวลดลงจำนวนที่ให้ไปคือจำนวนเริ่มต้นนะครับ จำนวนเริ่มต้นกลุ่มนี้ก็ต้อง
จำ นวน
คูณ
คูณทีละเท่าเท่ากัน
นะ ลองสร้างสิครับ ตอนนี้เด็กๆทำกันเสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับ
แล้วค่ะ
เอากลุ่มของกลุ่มที่หนึ่งก่อนจะให้เพื่อนสองกลุ่มที่เขาไม่ได้เป็นคนสร้างเขาลองทายดูสิครับว่าคำตอบที่หรือว่าจำนวนที่จะต้องเติม ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะในรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ต้องเติมจำนวนใด ได้คำตอบยัง
ได้แล้วค่ะ
เติมอะไรครับ
18.3
เจ้าของโจทย์เป็นไงถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหม ถูกต้องนะครับ18 จุด
3
เพราะอะไรครับ
บวกขึ้นบวก
เพราะว่าเพิ่มขึ้นทีละ 2
ทีละ2
เพิ่มขึ้นทีละ
0.2
เพิ่มขึ้นทีละ 0.2 ก็คือนำ 0.2 มาบวกจำนวนที่อยู่ข้างหน้านะครับก็จะเป็นจำนวนถัดไปบวกด้วย 0.2 ก็จะเป็นจำนวนถัดไปอย่างนี้นะครับ ถูกต้องแล้วต่อไปดูซิ โจทย์ของเอาละ สองกลุ่มนี้จำนวนที่ต้องเติมคือจำนวนใดครับตรงนี้ เท่าไหร่นะ
20.06
20.06 ทำไมมันจึงเป็น 20.06 ล่ะ
พอลบทีละ2ด้วย 0.2 ครับ
ลดลง ทีละเท่าไหร่ครับ
0.2
ลดลงทีละ 0.02 ใช่ไหมครับถูกต้องไหม
02 ครับ
ถูกค่ะ
ลดลงทีละ 0.02 เพราะนั้นจำนวนที่ 1 20.14 นะครับลบด้วย 0.02 ก็จะได้เป็น 20.12 นะครับแล้วก็ลบด้วย 0.02 ก็จะเป็น 20.10 ลบด้วย 0.02 ก็จะเป็น 20.08 ดังนั้นเมื่อลบอีก 0.02 ตรงนี้ เพื่อนตอบถูกไหม
ถูกค่ะ
เพื่อนตอบว่าอะไรนะ
20.06
20.06
20.06 เก่งมากครับ
คูณทีละ
อ้าว
2.0
ต่อไปของกลุ่มนี้ โอ้โหกลุ่มนี้เขาทาย2จำนวนเลยนะมีรูปสี่เหลี่ยม2รูปเห็นไหมครับ
2ใช่ไหม
คุณ ได้แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวจำนวนที่1
2ไง
มาเป็นจำนวนที่2
เงียบไว้เงียบไว้
เป็นไงครับ
คูณ
คูณ
2
ด้วย2คูณด้วย2ได้อะไรครับ
8.50
8.50
8.50 พอ 8.50 คูณด้วย2ก็จะเป็น 17.00 17.00 คูณด้วย2เป็น
ได้
34.00 34.00 คูณด้วย2
68.00
68.00 แล้วจำนวนต่อไปจำนวนล่ะ 68.00 คูณด้วย2เป็น
134
130อะไร 136.00 นะครับเก่งมากครับเอาละตอนนี้เด็กๆรู้วิธีการแล้วนะครับแล้วแถมยังสร้าง แบบรูปของทศนิยมเป็นด้วยนะครับคราวนี้เรามาเล่นเกมกันบ้าง นะมาเล่นเกมกันบ้างตอนนี้เก็บไว้บอร์ดลงไปเลยครับ
เลยค่ะ
เก็บไว้บอร์ดลงไปเลยนะครับทีนี้เด็กๆฟังกติกาของการเล่นเกมก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะแจกจำนวนให้เด็กๆเนี่ยกลุ่มละ1ชุด ต้องคว่ำเอาไว้ก่อนห้ามเปิดจนกว่าจะได้สัญญาณว่าเริ่มเล่นเราจึงเปิดดูจำนวนเหล่านั้นพร้อมกัน นะครับแล้วเมื่อเรียงเสร็จเรียบร้อย ใครเสร็จก่อนให้ชัยโย นะชัยโย จะได้รู้ว่าเสียงมาจากกลุ่มไหนและกลุ่มไหนจะเป็นผู้ชนะ เข้าใจกติกายังครับ
เข้าใจแล้ว
ทีนี้ในเกมจะมีคำสั่งว่าให้เด็กๆเนี่ยเรียงชุดของจำนวนนั้นแบบเพิ่มขึ้นลดลงหรือด้วยการคูณด้วยจำนวนที่เท่าๆกันงั้นต้องฟังคำสั่งให้ดีๆว่า ครู บอกคำสั่งนั้นว่าอย่างไรนะครับเอาละตอนนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับคว่ำไว้ก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะครับ เราจะเรียงจำนวนชุดนี้นะครับ แบบ เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน
ชัยโย
มีผู้ชนะแล้วนะครับตอนนี้เรามาตรวจสอบที่ครับว่าผู้ชนะเขาเรียงถูกต้องไหมนะครับกลุ่มอื่นคอยตรวจสอบนะครับจำนวนแรกเป็นจำนวนนี้ นะจำนวนนี้ จำนวนถัดไป เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับทีละเท่าๆกัน ถูกไหม ครูหยิบหมดเลยนะ จำนวนถัดไป
1.42
สังเกตดูเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ครับ
0.17ค่ะ
0.17
12.7 12.9
ถูกต้องไหม
ถูกครับ
ชนะยังครับชนะแล้วนะครับอ้าวปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ตอนนี้ เก็บคืนก่อนครับ โจทย์ข้อต่อไปนะครับเดี๋ยวคว่ำไว้ก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคว่ำไว้ก่อนนะครับ
คำครับ
ครับ คว่ำไว้นะครับ พอบอกเริ่มก็ให้เปิดดูพร้อมกันนะครับแล้วฟังคำสั่งให้ดีนะครับ ให้แบบ ลดลงทีละเท่าๆกันครับเริ่มได้
ชัยโย
ตอนนี้มีผู้ชนะแล้วนะครับเรามาตรวจดูสิครับว่าเขาเรียงถูกต้องไหม นะครับเดี๋ยวครูจะไปติดบนกระดานเรียงให้ครูเลยครับ ทีนี้เราเรียงแบบไหนครับคำสั่งเมื่อกี้นี้ลดลงทีละเท่าๆกันนะครับดูจำนวนแรกลดลงทีละเท่าไหร่ที่เมื่อกี้
0.23 ค่ะ
0.23 นะครับ 38.81 ลบด้วย 0.23 นะครับก็จะได้ 38.58 นะครับแล้วก็ลดลงไปอีก 0.23 นะครับลดลงไปอีกนะครับ 0.23 ลดลงไปอีก 0.23 กระดาษเปล่าใบสุดท้ายเติมมาจะถูกไหม 37.66 ลดลงไปอีก 0.23 จำนวนนั้นคือ
43 เหรอ
4
43
37.43 เพื่อนเขาเติมมาถูกไหมปุ๊บ
ถูกครับถูกครับ
ถูกต้องครับปรบมือหน่อยนะครับ เก่งมากครับโจทย์ข้อต่อไป
ค่ะ
คว่ำไว้ก่อนนะครับคว่ำไว้ก่อนนะครับ คว่ำไว้ก่อนครับตอนนี้แต่ละกลุ่มได้โจทย์หมดแล้ว เราจะเรียงแบบใด
คูณค่ะ
เอาคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันนะครับเริ่มครับ มีผู้ชนะแล้วเรามาตรวจสอบกันว่าเขาทำถูกต้องไหมนะครับอ้าวเอาเรียงมาให้คุณครูเลยครับเรียงมาเลย ชุดนี้ต้องทำไมครับ คูณนะครับคูณมาดูซิเริ่มต้น
คูณด้วยค่ะ
0.05 คูณด้วยอะไรครับ
คูณด้วย5
คูณด้วย5ใช่ไหมครับเป็น
0.25
0.25 คูณด้วย5เป็น
1.25
1.25 คูณด้วย5เป็น
6.25
และจำนวนถัดไปคือจำนวนที่หายไปใช่ไหม
31.25
31.25 ดูซิกลุ่มนี้ก็ทำมาถูกไหม
ถูกครับแต่มันตัวเล็กเกินผมเลยขีด
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ถูกต้องและจำนวนสุดท้ายคือ
156.25
156.25เก่งมากครับปรบมือให้กับกลุ่มหนึ่งหน่อยครับ สรุปว่าเกมวันนี้เป็นไง
คะแนนเท่ากันหมดเลย
คะแนนเท่ากันหมดเลยไม่มีผู้ใดชนะทุกคนเก่งเท่ากันครับเอาละครับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ
คนละหนึ่ง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
แบบรูปของทศนิยมเป็นชุดของทศนิยมที่มีความสัมพันธ์กันอย่างใดอย่างหนึ่ง